เอาสวัสดีกล้องก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับผม ก็วันนี้
ยามเช้าครับ
ไม่ได้ตั้งใจมาหามิมกันแล้วนะครับผมก็เอาไก่มาให้เขาเพาะนะครับผมเลย
เอาไก่แม่
ดูมิมตาม ถนนอำพรางไปจะกลับบ้านแล้วนะครับผม เนี่ยครับผมเจ้าตัวเล็กแงะไม่เห็นพอดีเลย อยู่ตามๆปาดน้ำครับผมพอดีเอาถังติดมาด้วยนะครับผมก็
โอ้แต่น่าจะดูดูน่าจะดุสวนเลยอะ
<laughs> มันได้ไม่เสียเที่ยวนะครับผมวิ่งมาไกลด้วย
เฮ้ยพ่อตัวอ่อนสวย
มามาถึงดงที่หามิมเนี่ยครับผม
สวยอะ
เลยก็ เอากระป๋องติดมาด้วยตีปาดน้ำก่อนนะครับผม ช่วงนี้ยังไม่มีใครสั่งยกลังนะครับผมเลยต้องเอาปาดน้ำก่อน ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับผมจากโยชิ ชาแนลสายล่าผึ้งนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
อย่าเขย่าข้างนอกครับผม
กดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ
มาได้ตอนเขย่าด้วย
นะครับผมก็เจ้าตัวเล็ก แต่ตีมาสามลังแล้วลังที่สามเนี่ยครับผมไม่ได้กด เอ้ยไม่ได้ทำคลิปเอ้ยไม่ได้กดกล้องนะครับผมก็
นะครับกกคอนเนี่ยครับต้องเขย่าอย่างนี้ครับ
เออ <laughs> นี่ครับผม
นะเราไม่ขาด
สอน สอนเจ้าตัวเล็กไว้นะครับผมเวลาการเขย่ามิมนะครับผม
ไปปาดกันครับผม
ลังมันจะไม่ขาด
น้ำสวยๆ
สวยครับผมนี่ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับผม
เมื่อกี้พวกตีพึ่งไป
ไปครับ มาดูผึ้งด้วยครับผมเจอผึ้งมาตรงนั้น
ไป
พวกสัตว์ไปซะแล้ว
เอาน้ำกัน
ไม่ทันเขา
ไปบอก
นะครับผม มันอยู่ติดถนนนี้ด้วย
เรามีใครบอก
นะครับไปครับ อ่ะ ขับรถมาได้หน่อยนะครับผมสองหลังโอ้หนู นู่นครับผม อย่าไปเอาเลยลังนู้นนะหนู มัน
ทำไม
น้ำมันหัวบนไม่ค่อยมีปล่อยไว้ให้มันนั่นก่อน แล้วก็นู่นอีกลังครับผม เน่เน่เน่เลยมิมแล้ว นู่นครับผม นู่นหัวน้ำโหนกเลยอันนู้น อ่าครับผมดำๆ
หูล้างไปเลยนี่หว่า
ไป หัดเด็กใหม่นะครับผมเมื่อวานโดนไปส่งแม่สามแม่เลย <laughs> เป่าควันใส่ก่อน เข็ดเลยนะนั่นบอยเป่าควันใส่
มันลื่นอ่ะ อันนี้ล้างอย่างใหญ่นี่
ฮะเจออีกไง
ใหญ่เลยนี่
โอ้โหมิมเยอะครับผม ไหนไหนไหน
ใหญ่เท่าไหร่นี่อยู่ต่ำเลย
ใหญ่ไง
เร็วๆวิ่งมา
วิ่งไงปวดขา
นี่ ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเลย
เนี่ย
เอาพวกขี่รถไฟอ่ะมันมองยากเห็นไหมน่ะ
ไหนอะ
น่ะ ไม่เห็นเนี่ย
อ๋ออยู่เนี่ยครับผมนี่ อือหือ นี่เกาะหมก <laughs> ไปเดี๋ยวเอาออกมาครับผม อันเนี้ยครับผมสองลัง
มองคน
เป็นมิ้มตัวผู้นะครับผมหัวน้ำจะดีที่สุดเลยสวยงามนะครับผมแต่
ปิดตาครับผม
เสียดายเนาะไม่ได้ติด ยกลังตัวปาด นี่ครับผมดูลังที่สองครับผมใหญ่นะครับผมนี่ สุดยอด ไปเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยครับ นี่ครับผม ยังสวยเลยอีกลังเจ้าตัวเล็กเจออีกแล้ว เขาเดินนะครับผมผมก็ขับรถตาม ลังนี้อาจจะมีตัวอ่อน เนาะตัวอ่อนสวยด้วยเลย ขาวโบ๊ะเลย มิ้มเยอะครับผมโอ้โหดงมิ้มอีกแล้ว เยอะมากนะครับผม เมื่อวานมาไม่ค่อยได้ไปเลยแต่วันนี้ ไม่ได้ไปตั้งใจมาหาแต่ทำไมเจอบ่อย นะครับผม
ไม่มีครับผม
ไม่มีตัวอ่อน
แจ๋วเลยครับปาดครับผม
โอ้โหสุดยอด
ไม่ไม่ค่อยมีเกสรครับสายนิ่งเลยครับผมแจ๋ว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 
ดูหัวน้ำครับผม ไม่ได้ใส่ทิ้ง ไปไปดูกันต่อ
แจ๋ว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 
แจ๋วไง
แจ๋วแจ๋ว
โอ้โหรังนี้ใหญ่ครับผม นู่น เจ้าตัวเล็กเจอ ไปเดี๋ยวขอจัดลงมาครับผมเดี๋ยวมาดู ไปครับ อ่ะ เจ้าตัวเล็กขึ้นไปตีเองนะครับผม ผมยังไม่ได้ <laughs> ผมว่าผมจะขึ้นเลยไม่ได้ขึ้นนะครับผม ตัวเล็กบอกผมหนูขึ้นได้เลยก็ให้เจ้าตัวเล็กไปตีนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำสวยไหมแต่สวยแล้วล่ะ
สวยดิ
สวยใช่ไหมลูก อ่ะ รอลุ้นครับผม อ่ะตีเสร็จแล้วนะครับผมเขย่าตัว นะครับผม นี่ ตัวหำหำ
ไม่ใช่หนามอะ
สวยไหมลูก
สวยจัดเลย ผมลงเองได้นะ
สวยแค่ไหนไหนดูสิโอ้โหนี่ครับผม หัวน้ำ
ถึงตีนานก็พวกนี้เนี่ย
นี่ โอ้โห ใหญ่ใหญ่ใหญ่เอ้ยเละ สุดยอด
เอาเอาไว้ไหม
ไปดูต่อครับผม
เอาไว้ไหมพ่อ
อ่ะเจออีกแล้วครับผมนี่ หลังนี้อ่านว่าเกือบเออ ดูเหมือนจะไม่เต็ม เหมือนจะแก่แต่น่าจะเต็มมั้งไม่รู้ <laughs> ต้องลองมาดูก่อนขนาดเป็นพานนะเนี่ย เดี๋ยวให้มือใหม่หัดเนี่ยใส่เสื้อแขนสั้นอีกแก้ว เดี๋ยวฮะนั่นด้วนเนี่ยเพิ่งจะ ไม่ไม่แตกยังไงแล้วก็ยังไม่หดไม่อะไรเลยบุกเข้าไปตัดอ่ะเห็นไหม ถึงได้หน้าบวมไง
เอามันเอาควันนี่นะ
อ่ะดู
ควัน หน้า ปัดตบหัวลั่นเลย
ไอตัวเล็กนี่ก็เก่งจัง เนี่ยเด็กก็ประสบการณ์ยังน้อยนะครับผมเพิ่งยังเอ้ยมิมยังไม่โดนควันเลยเข้าไปเล็ม ถึงได้หน้าบวมตลอดไง หัดให้ตีเนี่ยผมไม่ได้เก่ง อย่างเจ้านู่นอ่ะเขาเก่งแล้ว นะครับ ถึงไอ้ ถึงตัวเล็กตัวอายุน้อยนะครับผม แต่เก่งกว่านี่เพราะเจ้านูนเขาหามาก่อนเจ้านี่เขา อยู่แบบสบาย เลยประสบการณ์ยังน้อยนะครับผม ต้องหัด อ่ะจนผมต้องเข้ามาช่วยอีก อืม อืม ครบ อ่ะดึงออกมา ตัวคำมันติดหัวน้ำก็ดูเอาเล็มเล็มยังไง นะข้างบนน่ะ เออเล็กๆน่ะ เสียงเจ้าตัวเล็กๆเรียกอีกแล้วเดินออกหน้า แสดงว่าเจอ นะครับ โอ้โหหัวน้ำเล็กครับวันนี้ ไป เดี๋ยวไปดูอีกเสียงเจ้าตัวเล็กเอิญนะครับผม อ่ะหลังที่เจ้าตัวเล็กเอิญเมื่อกี้นะครับผมอยู่ในนู้นเลย เอ้ นู่นครับผมไอ้ใน ในหลืบเลยแล้วก็ หนามด้วยครับผมเป็นต้นมะขามเทศเอ้ต้นพุทรานะครับผม ไปเดี๋ยวเอาออกมาครับผม อ่ะออกมาแล้วครับผมหัวน้ำยาวนะครับผม นี่ ไป ขอตัดครับผม อ่ะกลับมาที่บ้านแล้วนะครับผมจะกลับบ้านแล้ว เนี่ยรอเขาจุดไฟนะครับผม แต่มิ้มอยู่นู่น จะดูว่าน้ำมีหรือเปล่านะครับผมเพราะเมื่อคืนฝนตกด้วยที่นี่นะครับผมแต่เขตที่ผมหากันนั่นไม่ตกนะครับผม แต่น่าจะมีเห็นแล้วปิดตานะครับผมแก เดี๋ยวตัดรัง ออกนะครับผม ไปลุ้น ก็ดู อาการนะครับผมเหมือนจุดเมื่อวานนะครับผมแล้วก็ ตัวตายติดรังด้วยครับผมเนี่ย ไม่ไม่เหมือนผึ้งนะครับผมเขาจะหดไปเรื่อย ไม่ยอมทิ้งรังนะครับผม ไฟเผาตายหมดเขาเพิ่งจะแตกหึ่มเลยเหลือแต่รังนะครับผม
เฮ้ยแตกแตกแตก
ไปเดี๋ยวลุ้นกันครับผม แต่เห็นน้ำปิดตาขาวๆแล้วครับผมตรง เออเนี่ยครับผม ขาวๆหัวน้ำนะครับผม แต่ตัวตายเยอะนะครับผม นี่กลัวแล้ว บอกมันโดนควันไปก่อนมัน มันดุแต่ดุจริงๆครับผมดิ่งใส่เลย โชว์ อือหือ
แล้วจะไปเอากลับ
ดูดน้ำ กัดเอื้อมไปเอากากมะพร้าวมาก่อนสิเดี๋ยวมันต่อยเอา
ทำคลิปด่าแม่ง
เอาไม่ตัดหลังออกอ่ะ เจ้าตัวเล็กตีออกมาแล้วครับผมแก่ แต่จะเอาลังพาดไว้เนาะหนูเอาลังพาดไว้พยากรณ์ตายไปเยอะด้วย ไม่ได้ฟักใหม่ออกไป ที่โดนเผาเนาะ ตายเยอะเลยนะครับผม อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ
เนี่ย
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ดู
โอ้น้ำมันปิดตาหมดครับผมหรือว่าไม่ได้ปิดตาหมดที่ไหน ตรงนี้ไฟมันไหม้นะครับผม หนักตึงเลย สุดยอดครับผม เนี่ย ใต้คา รังก็มีนะครับผม
เนี่ย
เนี่ย หลายๆติดรังไปครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ดูกล้องด้วย
สวัสดีครับ